สวัสดีเจ้าออกเดินทางกับสุนารีนะคะ วันนี้เราจะพาไปที่หมู่บ้านห้วยผักกูดค่ะอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะคะ หมู่บ้านเล็กๆค่ะที่อยู่ห่างไกลจากตัวเมืองเชียงใหม่นิดหน่อย แต่ว่าถนนดีนะคะ รถทุกชนิดสามารถขับผ่านได้ค่ะ วันนี้เรามาพักที่บ้านน้องพลอยนะคะ น้องพลอยนะคะ เป็นเด็กจบใหม่ค่ะ ที่ไม่อยากทำงานในเมืองที่มาวุ่นวายน้องอยากกลับมาพัฒนาบ้านเกิดค่ะ แล้วก็น้องมีความฝันที่อยากจะเปิดโฮมสเตย์เล็ก ๆ ที่หมู่บ้าน เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสวิถีชีวิตของพี่น้องชาวปกาเกอะญอที่นี่นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมเดินป่าระยะสั้นนะคะ เดินลอดลำธารแล้วก็มีน้ำตกเล็กๆค่ะ
ดีมากเลยพลอย
ที่นี่เลี้ยงช้างกันมาหลายช่วงอายุนะคะ ที่นี่อนุรักษ์การเลี้ยงช้างแบบดั้งเดิมของพี่น้องชาวปกาเกอะญอค่ะ ชาวปกาเกอะญอกับช้างเป็นของคู่กันมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะคะ น้องพลอยแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ต้อนรับเราอย่างดีเลยนะคะทำอาหารให้เราทาน ไปเที่ยวหาน้องก็เหมือนไปหาเพื่อน ทุกอย่างเรียบง่ายสงบสุขนะคะ แต่ว่าดูอบอุ่นมาก ถ้าหากใครที่ชื่นชอบวิถีชีวิตนะคะ ห้ามพลาดที่นี่ บ้านห้วยผักกูดอำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เพจน้องพลอยนะคะ ชื่อว่ามาบ้านพลอย ถ้าหากใครที่ชื่นชอบวิถีชีวิตแบบนี้นะคะทักหาน้องได้นะคะ
บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ
โอเค บ๊ายบาย